ซึ่งในวันนี้ก็เป็นสมาชิกในพรรคร่วมฝ่ายค้านที่ได้มีการเสนอนับองค์ประชุมนะครับแล้วก็ทางฝั่งรัฐบาลเนี่ยไม่สามารถที่จะรักษาเสียงรักษาองค์ประชุมไว้ได้จึงทำให้เกิด องค์ประชุมไม่ครบแล้วทำให้ทางรองประธานสภาคุณพิเชษฐ์ได้เสนอได้ขอปิดประชุมไปก่อนครับมันชัดเจนว่ารัฐบาลไม่สามารถที่จะคุมเสียงในสภาผู้แทนราษฎรได้นะครับเมื่อ ไม่ต้องการที่จะนับเสียงองค์ประชุมเพื่อให้เห็นถึงความไม่มั่นคงรัฐบาลท่านรองประธานสภาก็จึงใช้อำนาจของประธานในที่ประชุมสั่งปิดประชุมไปก่อนครับในส่วนของการเสนอนับองค์ประชุมเนี่ยก็เป็นเอกสิทธิ์ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่สามารถพึงกระทำได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองว่าเรา คงไม่ใช่เราไม่มองว่าเป็นเกมการเมืองนะครับเพราะการประชุมสภาในทุกๆครั้งเนี่ยก็เป็นผลประโยชน์ของประชาชนเรามองว่าการที่เสนอนับองค์ประชุมเนี่ยเราต้องทำในกรณีที่จำเป็นเราเห็นว่าเหมาะสมเท่านั้นนะครับในกรณีที่เรามองว่าทางฝั่งรัฐบาลเนี่ยไม่ไม่อยู่ในห้องประชุมเลยแล้วก็ไม่ได้ให้ความสนใจกับการแก้ปัญหาของประชาชนผ่านสภาผู้แทนราษฎร